กล่องห่วงใยจากใจ Path to Health ในนามของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลา ต้องขอขอบคุณทาง Chevron และ Path to Health นะครับที่ได้ มอบกล่องห่วงใย จากใจ Chevron และ Path to Health มาให้กับ โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาเปิดดูข้างในแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจในสิ่งของที่มอบให้นะครับ ซึ่ง สิ่งของต่างๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะได้แจกจ่ายให้กับคุณครูบุคลากรได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับและในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมยังมองไปถึงว่านอกจาก ผู้รับจะได้ประโยชน์แล้ว เห็นว่า สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่ ใส่มาในกล่องนี้นะเรายังได้มีโอกาสได้สนับสนุน สินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับวิสาหกิจชุมชนได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมนี้ด้วยเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนสู่สังคมเพื่อสร้างรากฐานความมั่นคงในระดับรากหญ้าต่อไปครับ